อย่างลูกค้าท่านนี้ต้องพูดตรงเขาแต่งรถคันนี้เกือบ 200,000 แล้วในครั้งแรก ใส่โช้คผิดสเปค โช้คทำงาน over spec เอารถที่มันขับเป็นม้าเกวียนดีดกระโหลกเนี่ยมาทำให้ผมหน่อยได้ไหม สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่ในช่วงโหนก renovate นะครับผมลูกค้าท่านนี้นะครับเอารถ Chevrolet Colorado มานะครับทำช่วงล่างกับผม ลูกค้าส่งรถมาจากจังหวัดเลยนะครับบนคอนเซปต์ที่ต้องการเอารถมา renovate ระบบช่วงล่างทั้งระบบนะครับซึ่งแน่นอนแหละมันก็มีทั้งปีกนกที่มันเสื่อมนะครับมันมีทั้งระบบช่วงล่างโช้คอัพที่เขาเคยลงทุนมาแล้วมันไม่จบนะครับเขาก็เลยต้องการมาจัดตัวท็อปแบบเต็มคาราเบลกับร้านP2013นั่นเองต้องบอกก่อนว่าไอ้คำว่า renovate ที่ผมให้นิยามมาเนี่ยคือก่อนหน้านี้เราเอารถลูกค้าไปลองกันใส่โช้คผิดสเปค โช้คทำงาน over spec เขาก็เลยวางโปรเจกต์ว่าคุณโหนกครับ เอารถที่มันขับเป็นม้าเกวียนดีดกระโหลกเนี่ยมาทำให้ผมหน่อยได้ไหมสิ่งเดียวที่เขาห้ามผมเลยคือ ห้ามเปลี่ยนล้อซึ่งล้อลายนี้มันชื่อล้อว่าฟิลนะครับหรือว่าบ้านเราเรียกก็คือฟูเอลนั่นเองนะครับก็เป็นล้อที่ดีอยู่แล้วนะครับเป็นล้อที่ดีเป็นล้อที่แข็งเป็นล้อที่แกร่งที่สุดในจักรวาลแบรนด์หนึ่งนะครับแต่กลับกันครับล้อตัวนี้ที่ลูกค้าเลือกมาเนี่ยแจ้งว่า off -44 บนคอนเซปต์ที่เขาอะต้องการใส่ยางสเปค 33 ซึ่งสำหรับผมตอนแรกเนี่ยโอ้โหไม่หมูแหละ แต่พอเรามาตรวจสอบล้อจริงๆเนี่ยลูกค้าแจ้งข้อมูลผิดนะครับล้อเป็น off -18 ก็ถือว่าดีกับตัวเราเพราะว่าล้อมันไม่ยืดจนเกินไปเวลาเราตั้งศูนย์ทำงานเราก็ทำได้ง่ายขึ้นนะครับเขาจะมีการฝากยางมาให้ใส่ด้วยเป็นยางแบรนด์ BF Goodrich หลายๆคนจะเข้าใจผิดว่ายางเขาเป็นตระกูล mud terrain หรือเปล่าจะบอกว่าเขาเป็นยาง all terrain นะเป็นยางที่วิ่งได้ทุกสภาพถนนข้อดีของ BF Goodrich คือเวลามันวิ่งเร็วๆเนี่ยยางมันกลมเว้ย ยางมันวิ่งได้ดีวิ่งความเร็วสูงมันตอบโจทย์เพราะผ้าใบมันหนาแต่ความเร็วต่ำอาจจะแลกกับความกระด้างนิดหน่อยก็ถือว่าต้องยอมรับในสิ่งที่เขาผลิตออกมานะครับข้อดีมีข้อเสียก็มีนะครับก็ประมาณนั้นบางคนก็มองว่าเป็นข้อดีทั้งหมดอยู่ที่ความชอบและการใช้งานมากกว่า ลูกค้าต้องการทำเบรกหน้าหลัง แต่ตัวผมเองนะรู้สึกว่ารถที่มันมีแรงม้าประมาณนี้ทำเบรกคู่หน้าอย่างเดียวก็พอนะครับเราก็เลยจัดเป็นตัวเบรก custom Cayenne เข้าไปในคู่หน้า และข้างหลังเราก็ตั้งเบรกให้เขา ซึ่งถามว่าแรงม้ารถที่มันไม่ได้จูนเนี่ยในถนนเมืองไทยเนี่ยคู่หน้าอย่างเดียวมันก็เพียงพอแล้ว ซึ่งแนวทางการจะไปซื้อคู่หลังแล้วแปลงด้วยเนี่ยลูกค้าต้องจ่ายเงินเพิ่มอีกประมาณ 80,000 กว่าบาท ผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ขับอะเอาแค่นี้ก็พอนะครับด้วยโจทย์อะลูกค้าลงทุนซื้อโช้คนะ ราคาแสนกว่าบาท ก็คือแบรนด์โอเม่ซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็คือ Oldman Emu นะครับหรือบางคนเรียกว่า Emu เนี่ยก็คือแบรนด์เดียวกัน แต่บนตัวนี้มันเป็นโอเม่ตัวท็อปก็คือตัว BP51 สามารถปรับ 2 ขาได้ ก็คือโช้คที่สามารถปรับ rebound กับ compression ได้ในตัวเดียวกัน ช่วง rebound คือช่วงยืดกลับก็คือช่วงจากล่างขึ้นบน รุ่นนี้มันสามารถปรับ bump ได้ bump หรือ compression ก็คือช่วงกด ซึ่งการปรับของโช้คแบรนด์นี้มันจะอยู่ที่ตรงกลางของตัวโช้คเอง คือมันออกแบบดีไซน์มาว่า มันให้ปรับอยู่ในกระบอกโช้คตรงกลางของมันเท่านั้น สิ่งหนึ่งที่จะบอกคือลูกค้าท่านนี้เขาเอา full set คือเขาเอาแหนบยก เอาทุกอย่างยก ซึ่งลูกค้าท่านนี้เขาต้องการคอนเซปต์ยก 2 นิ้ว ยก 2 นิ้ว ใส่แหนบยกเอา full set ไปลงช่วงล่างหมด ราคาช่วงล่างอย่างเดียวคันนี้ตกอยู่ประมาณ 140,000 ถึง 150,000 ซึ่งไม่ได้ถูกนะ แต่ลูกค้าก็รู้สึกก็ยังไงก็จะอยู่กับมันยาวๆอยู่แล้วอะก็จัดไปเลยคุณโหนกสายลุย สายบู๊ตัวนี้เฟี้ยวฟ้าวแน่นอนนะครับโช้คตัวนี้รู้สึกว่าจะรับประกันอยู่ที่ประมาณ 3 ปีนะครับสิ่งที่มันเจ๋งคือโช้คแบบนี้ เขาเปิดศูนย์ในประเทศไทย และเขาให้คุณสามารถ custom โช้คคุณ เช่นรถลูกค้ามีหลังคาข้างบนเป็น rack ใครมี winch ใครมีกันชนเหล็ก บริษัทจะ custom โช้คตามที่ลูกค้าต้องการ โดยที่คุณไม่ต้องไป revalve เอง โรงงานในประเทศไทยเขา revalve ให้คุณ ตัวผมเองคือผมหน้าที่ผมเซตให้ลง ผมบอก preload หรือน้ำหนักที่รถมันต้องมาถ่วงไว้ทั้งหมด ตัวบริษัท รับประกันสินค้าให้ตามที่กำหนดเลย ซึ่งหมายความว่าถ้าคุณใช้ไปถึงอายุหนึ่งโช้คคุณรั่วโช้คคุณแตกถ้ามีประกันเขาก็ดูแลเคลมให้คุณ แต่กลับกันถ้าคุณไปเติมของเพิ่ม หรือคุณต้องการเปลี่ยนค่าน้ำมัน หรือคุณต้องการอัปเกรดโช้คคุณสามารถให้โรงงานเขาเนี่ยอัปเกรดโช้คให้แล้วเขาต่อประกันให้คุณต่ออีก นี่คือสิ่งที่แม่งเจ๋งอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งผมก็จะบอกว่า โช้คพวกนี้มันวัดกันเรื่องของการใช้งาน การขับขี่และการปรับเซตซึ่งผมจะบอกว่าปัจจุบันเนี่ยผมลองอยู่เนี่ยรถแม่งนิ่งมาก เลยบอกว่าโช้คถ้ายกมันจะมีทางเลือกค่อนข้างเยอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ว่าตัวไหนมันตรงรุ่น ที่ร้านเราอะเราไม่ขายของข้ามรุ่น เราขายของจากพฤติกรรมหรือสิ่งที่เราคุยกับลูกค้าว่าเขาเหมาะกับโช้คแบรนด์ไหน ผมจะเลือกสิ่งเหล่านั้นให้ลูกค้า สิ่งหนึ่งที่อยากจะแชร์กับหลาย ๆ คนแล้วกันคือทุกวันนี้เรามีการทำรถปิกอัพและ PPV ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเราก็รู้สึกสนุกมากมันเป็นสิ่งที่ใหม่แต่ความใหม่อ่ะมันเป็นการท้าทายตัวผมให้มีโอกาสได้รับความรู้มากขึ้นนะครับสำหรับคนที่ อยากมาใช้บริการที่ร้านเนี่ยก็อยากจะแชร์ว่าร้านผมทำรถทุก segment อย่างลูกค้าท่านเนี้ยต้องพูดตรงเขาแต่งรถคันนี้เกือบ 200,000 แล้วในครั้งแรกแต่เขารู้สึกว่าเขาซื้อโช้คแค่10,000 กว่าบาทเขาเลยรู้สึกว่าเฮ้ย คิดผิดหรือเปล่าเขาก็เลยโทรปรึกษาผมวันนี้เขาเลยเฮ้ยถึงรอบที่เขาอยากเปลี่ยนโช้คเขาก็เลยมาลงทุนอีกครั้งหนึ่งฉะนั้นใครอยากทำรถที่มันอยู่ทรงประมาณนี้หรืออยากทำให้มันจบอ่ะผมจะบอกว่า ล้อที่ลูกค้าเลือกซื้อมาในครั้งแรกกับยางอ่ะก็เกือบแสนแล้วนะแต่เขาลงทุนช่วงล่างวันนั้นแค่10,000 กว่าบาทดูช่องเราแล้วเขาก็รู้สึกมาลงทุนช่วงล่างที่นี่ดีกว่ามันน่าจะเข้าใจมันน่าจะรู้ระบบช่วงล่างที่ดีฉะนั้นก็เลยจะบอกว่าการทำรถใน type เนี้ยในรถเลเวลเนี้ยสูงยกสูงอยากทำอยากใส่ล้ออยากใส่เบรกผลิตผมบอกเลยว่า budget เนี่ยต้องมีประมาณ 2-3 แสนแน่นอนนะครับแต่เอาเงินไปลงในจุดที่มันคุ้มค่ากับสิ่งที่คุณอยากได้ลูกค้าท่านนี้วันนี้เลือกมาใส่ช่วงล่างกับระบบเบรกล้วนๆใน budget ประมาณ 200,000 กว่าบาทนะครับเพราะมีระบบเบรกเติมไปด้านหน้าด้วยนะครับก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าการทำรถของร้านP2013เนี่ยคุยกันเยอะๆบอกความจริงมาต้องการอะไรบนงบเท่าไหร่ถ้าทำได้ผมรับงานผมทำทุกรุ่นนะครับก็อยากจะฝากเพื่อนๆไว้แบบนี้ละกันว่าอยากให้เปิดโอกาสให้ช่องP2013ได้ดูแลรถคุณละกันว่าไม่ว่าคุณจะขับรถรุ่นไหนในประเทศไทยผมยินดีพามันไปจบทุกรุ่นนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โหนกP2013ด้วยนะครับขอบคุณครับ